เจริญพรญาติโยมพบกับช่องขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ มื้อนี้สิพาพี่น้องญาติโยมมาเบิ่ง พี่น้องชาวบ้านโพนสว่างเอาอิฐิเข้ากำแพงวัด เอากระดูกเข้ากำแพงวัดพี่น้อง ก็ตัวนี้เป็นอัน ที่ยกเสาที่เฮ็ดกองบุญพี่น้องที่ว่า แต่พ่อแต่แม่เฮาว่า ยก เสาตัวนี้พ่อแม่เฮาสิขึ้นไปเกิดขึ้นไปในสวรรค์ชั้นฟ้าก็เลย ถือกันมาก็เลยเป็นยกเสาธงเขาเอิ้นว่าเสาธงขาวพี่น้องนี่เอาน้ำหอมฉีด รดน้ำรดขึ้นไปยอดธง เอาพ่อแม่เฮาก็สิขึ้นไป ไป อยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้าไปเกิดใหม่ เกิดเป็นหยัง จักสิเกิดเป็นหยังล่ะพี่น้องเอ้ยคือคำโบราณเพิ่น ตอนที่เอาอิฐิเข้ากำแพงวัดขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์บ่ได้ถ่ายพี่น้องบ่มีตากล้อง ถ่ายให้ ก็เลยมาถ่ายตอนที่พี่น้องญาติโยมเพิ่น กำลังสิยกเสาธงขึ้นเป็นธง เขาเอิ้นว่าเสากองบุญนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกองบุญสองกอง ผัวกับเมียพ่อแม่ลูกเต้าเฮ็ดให้ พ่อก็เสียแม่ก็เสียเหลือแต่ลูกเต้า ผู้ยังก็สู้ต่อไปพี่น้องญาติโยมอย่าไปท้อมัน เฮาเกิดเป็นคนคนเฮาบ่มีหยัง ต้องว่า คุมื้อนี้เฮาจงหมั่นทำบุญไว้บุญบุญนี้เฮาเฮ็ดเฮาได้บ่มีไผเฮ็ด ได้แทนเฮาเฮาเฮ็ดเองคือกันกับเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม บ่มีไผกินแทนเฮาได้พี่น้องญาติโยมเฮาก็เฮ็ดไว้ตอนเฮายังเป็นคน ก็เฮ็ดให้พ่อแม่ไว้ ทุกคนนั่นแหละ บ่มีผู้ บ่มีผู้อยู่ค้ำฟ้าหรอกพี่น้องญาติโยมช่วงยังเป็นคนช่วงหายใจนี่ เฮาก็เฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดสู้ไปทำบุญไปนำหาอยากหากินไปนำพี่น้องญาติโยมเอ้ย บ่ว่าไผแหละทุกๆคนข้าน้อยพระไพรวรรณ์ก็เป็นกำลังใจให้ก็ขอความแสดง เสียใจทางครอบครัวผู้ล่วงลับไปแล้ว บ่ต้องคิดมันยังมากมาย คนเฮาเกิดมาทุกคนต้องตาย ตื่นขึ้นมาตื่นตอนเช้าเห็นหน้ากันก็ยังว่าเห็นหน้าก็ว่ายัง ตื่นขึ้นมาบ่เห็นหน้ากันก็แปลว่าไปแล้วพี่น้องไปปลุกกันเอากัน คลิปนี้ก็อาจสิ บ่บรรยายให้พี่น้อง ฟังหลายปานใดเพราะว่ามันบ่ได้ ตั้งแต่พุ่นล่ะข้าน้อยพระไพรวรรณ์บ่ได้ถ่ายมันบ่มีเวลาถ่ายก็เลย แล้วสวดแล้วพอดีก็เลยเอาอิฐิเข้า กำแพงวัดแล้วก็พอดีให้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกำลังเอายกเสาธง ให้พ่อแม่ ไปเกิดใหม่ เทิงพระชั้นฟ้าพุ่นล่ะ ไปหาเทวดาเพิ่นพุ่นล่ะอยู่ทางเทิงสวรรค์พุ่นล่ะพี่น้องญาติโยมบ่ว่าไผดอกทุกคนนี่เพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังยกขึ้นพี่น้องพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเพิ่นยกขึ้นไป เอาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับผม
เอาไปเอาจอยกันเอาบ่ได้ผม อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว บ้านนี้ผู้ใดสิเก็บมันมา มาเลยบ่เป็นหยัง อยู่แล้ว
ไปแล้วอะไรบ้านี่ ค่อยแล้วสิคนบ้าน น้องเมืองเมืองเดี๋ยวพ่อกะ
ว่าจะหาไว้แท้
ไปไปแกครับ เอาไปเทเทลงหลุมเลยแหละ
เจริญพรญาติโยมพบกับช่องนายพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์วันนี้มาพ้อกันอีกพี่น้องหลังจากพาพี่น้องเบิ่งเอาอิฐิเข้ากำแพงวัดแล้วก็มื้อนี้สิพามาเบิ่ง สังกะรีเพิ่นสิให้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นมันเป็นภาพรวมพี่น้องผมถ่ายเป็นสองคลิปพี่น้องญาติโยมขน้อยพระไพรวรรณ์ถ่ายเป็นสองคลิป เอาคลิปเอาอิฐิเข้า กำแพงวัด มันบ่ได้ถ่ายเบิดพี่น้องเพราะว่าบ่มีเวลาถ่ายก็เลยมาถ่าย คลิปนี้เฮ็ดให้ คลิปไอ้พี่น้องญาติโยมสังกะรีเพิ่นสิให้เทปูนพี่น้องเทปูนอยู่ เดินวัดนี่ล่ะบ่แม่นเทปูนเทหนทางเพราะว่าตอนรถเลี้ยว รถมันสิเลี้ยวมันบ่หวิดนะพี่น้องเทคอนกรีตต่อให้เป็นสี่เหลี่ยม ที่เพิ่น ขุดอยู่เดี๋ยวนี้นะพี่น้อง ก็เพราะว่ารถเลี้ยวมามันสิเหยียบเข้ามามันเป็นหนองนะก็เลยขน้อยพระไพรวรรณ์ทีพารัตน์ก็เลย
สอบหนึ่งบ่ ฮะ กะเอาสอบหนึ่งบ่
ชาวบ้านเพิ่นก็สังกะรี
ฮะ
สองคน มาเฮ็ดซอยพี่น้อง อยู่วัดขน้อยพระไพรวรรณ์มี สังกะรี มาเฮ็ดซอย
นี่ตักขึ้นว่าจังเอาลงอยู่
ญาติโยมก็เพิ่นลงมาวัดตลอด สองคนเพิ่น ก็ได้อาศัยเพิ่นพี่น้องญาติโยม ก็ให้เป็นกำลังใจให้
อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก
เพิ่นเด้อพี่น้องญาติโยมสองคนนี่ล่ะที่พี่น้องได้เห็น
แต่งโตโก้ไปทางใดล่ะ
อีกผู้หนึ่งมาเล่นนำก็
โอ้โก้ขึ้นได้กระเป๋างามแท้
เพิ่นเฮ็ดซอย เอามัน
โอ
เป็นหนอง้พี่น้องก็เลยเอาปูนขน้อยพระไพรวรรณ์ไปซื้อปูนมา
ฮะ เอาหยัง
สองลูกบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ไปซื้อเอง
กระเป๋าไผ
ก็เลยมาเท ต่อให้แก้ไป
<laughs> กระเป๋าผู้ใด
สิเลี้ยวมันเหยียวมันมันบ่วิดนะพี่น้องมันเลยเป็นหนองเวลาฝนตกมันก็ลำบากหน่อยนึง
โอ้ มีบ่เงินน่ะ ฮะ
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆขอขอบคุณหลายๆ
เอามีไปเฮ็ดเวียก เดี๋ยวให้จ่ายเบี้ยเลี้ยง
พี่น้องญาติโยมที่เข้ามาติดตามช่องขน้อยพระไพรวรรณ์ทีพารัตน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กันบ่ได้เบี้ยเลี้ยงนี่
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่เลยพี่น้องญาติโยม ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เพิ่นกำลังเอาดินโรยหน้ามันซะก่อนเฮาจั่งสิเอาปูนมาลง นี่อยู่หน้าโบสถ์พี่น้องตอนนี้ผมมาฮอดหน้าโบสถ์แล้ว นี่หนองใหญ่ๆนี่เห็นพี่น้องที่พี่น้องเดี๋ยวเห็นเป็นหนอง เอาดินใส่ซะก่อน เอาทรายเอาทรายมาโรยหน้า
นี่เป๊ก
ปรับซะก่อนสิเอาปูนมาเทพี่น้องนี่คือประตูโค้ง
เป๊กขวดใหญ่ว่าสิ
วัดโสภาราม สังกะรีเพิ่นกำลังเอา ทรายกวดลงหนองมันเป็นหนองพี่น้องญาติโยม เอาเพื่อบ่การเสียเวลาให้พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการเท ปูนตอนปูนเฮ็ดทางใหม่คอนกรีตต่อ เป็นหลุมเป็นบ่อนะพี่น้องก็เลยเอามาใส่ รถมันเลี้ยวยากพี่น้องญาติโยม กำลังคนปูนสิเทพี่น้องอาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง จนจบพี่น้องเพราะว่าสิได้เทปูน ก็คันพี่น้องมักพี่น้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้พี่น้องก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามาติดตาม ช่องขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ขอให้พี่น้องญาติโยมจงอยู่ดีมีแรงทุกคนอายุวัณโณสุขังพลังความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีแก่ เอฟ ซี ของขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ผู้เบิ่งผู้บ่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับผมอายุวัณโณสุขังพลัง